สวัสดีครับ Daily Telegraph ก็เผยบอร์ดสมาคมฟุตบอลนานาชาติหรือ FIVB มีแนวโน้มเพิ่มกฎกติกาใหม่ด้วยการอนุมัติให้ผู้ตัดสินมีสิทธิ์ลงดาบนักเตะด้วยใบน้ำเงิน เพิ่มเติมจากใบเหลืองและใบแดงได้ในการประชุมพิจารณาเมื่อวันศุกร์ที่กุมภาพันธ์นี้นะครับ สื่อเมืองผู้ดีก็เผยว่า IFAB ซึ่งมีสิทธิ์ขาดในพิจารณาเปลี่ยนแปลงกฎกติกาเกมฟุตบอล แสดงถ้าต้องการเพิ่มใบน้ำเงินมาให้ท่านเปาได้ใช้ในการควบคุมการแข่งขันเพิ่มเติมจากใบเหลืองและใบแดงนะครับ โดยใบน้ำเงินถูกกำหนดให้ใช้กับนักเตะที่ทำฟาวล์คู่แข่งด้วยการตัดเกมรุกในจังหวะที่มีสิทธิ์เป็นประตูแต่ไม่ได้เข้าปะทะอย่างรุนแรงจนถึงขนาดเป็นใบแดงนั่นเองนะครับ นอกจากนี้ใบน้ำเงินจะใช้ในการลงดาบพ่อค้าแข้งที่ใช้วาจาหยาบคายต่อผู้ตัดสินด้วย นักเตะที่ได้ใบน้ำเงินจะต้องออกจากสนามไปนั่งอยู่ในซุ้มเป็นเวลา 10 นาทีก่อนที่จะกลับมาลงเล่นได้อีกครั้งนั่นเอง นอกจากนี้เทเลกราฟเสริมรายละเอียดด้วยว่านักเตะที่ได้ใบน้ำเงิน 2 ใบจะถูกไล่ออกเช่นเดียวกันกับการได้ใบแดง และในกรณีที่พวกเขาได้ใบเหลืองและใบน้ำเงินอย่างละใบก็จะโดนไล่ออกเช่นกันนั่นเองครับ ขณะเดียวกันก็มีการเปิดเผยว่ากฎใบน้ำเงินน่าจะนำมาทดลองใช้ในซีซั่นหน้านี้นะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นเกม FA Cup ทั้งทีมชายและทีมหญิงนั่นเอง อย่างไรก็ดีนะครับ อเล็กซานเดอร์ เซเฟริน ประธานสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือยูฟ่าก็แสดงความไม่เห็นด้วยที่เกมลูกหนังจะมีใบน้ำเงินมาสร้างความยุ่งเหยิงอีก ทั้งๆที่มีใบเหลืองและใบแดงให้ท่านเปาได้ใช้จัดการกับนักเตะอยู่แล้วนั่นเองนะครับ มันก็ไม่เป็นเกมฟุตบอลอีกต่อไปแล้วนั่นเอง เซเฟรินก็เอ่ยนะครับ และล่าสุดสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าก็แถลงการว่าพวกเขาไม่ได้กำลังเตรียมที่จะทดลองการใช้ใบน้ำเงินในเกมฟุตบอลระดับสูงตามที่มีข่าวลือกันก่อนหน้านี้แต่อย่างใดนั่นเองนะครับแถลงการของฟีฟ่าก็ระบุว่าฟีฟ่าขอชี้แจงว่ารายงานที่บอกว่าใบน้ำเงินจะถูกนำมาใช้ในเกมฟุตบอลระดับสูงนั้นมันไม่เป็นความจริงและมันยังไม่ถึงเวลาที่จะทำแบบนั้น หากมันจะมีการทดสอบใดๆก็ตามมันก็จะต้องถูกจำกัดให้ทดสอบแค่กับเกมในระดับล่างๆเท่านั้นฟีฟ่าเตรียมที่จะย้ำจุดยืนนี้ในตอนที่มีการถกเถียงถึงประเด็นนี้ในการประชุมสามัญของ IFAB นะครับ หรือหน่วยงานเกี่ยวกับการออกกฎของฟุตบอลนั่นเอง ซึ่งก็จะมีขึ้นในวันที่ 1 มีนาคมนี้นะครับในเรื่องนี้เราก็ต้องมาคอยดูกันต่อไปนะครับว่าในกฎของใบน้ำเงินนี้จะผ่านหรือไม่นั่นเองนะครับ